สวัสดีครับผมพี่น้องป้องปายสุทุกคน นี่ก็คือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง คืออยากกินกุ้งพี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่มาหลายมื้อแล้วครับ หลายอาทิตย์แล้วพี่น้อง คืออยากว่าพี่น้องเอ้ย จะกินก้อยแซ่บๆเต้นๆคือสิแซ่บอะ มือปืนมาพี่น้อง มือปืนซ้ายมือปืนขวาครับพี่น้องเอ้ย ก็เดี๋ยวมีหมู่คุยพี่น้อง นี่ครับ เซฟไว้หลายหลังครับ ใส่ไว้2หลังพี่น้องเอ้ย แลงสิมายามพี่น้อง นี่ครับ2หลัง เยอะๆครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ใส่ไป2หลังพี่น้อง สองหลังสองหลังพี่น้องสิหมานบ่พี่น้องมื้อแลง ว่ากันพี่น้องเอ้ย นี่ครับ หนองเก่าหนองเดิมพี่น้อง หนองเก่าหนองเดิมพี่น้องเอ้ยหนองสระ หน้างานพี่น้องเอ้ย ใส่ถิ่มไว้มื้อแลงสิยามครับ 6 โมง กว่าๆพี่น้อง เลิกงานครับสิมายาม ประมาณนี้แหละพี่น้อง ตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ย เสียงนกเสียงกา เสียงเป็ดเสียงไก่ บรรยากาศแบบ ทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย ระยองห้วยโป่งพี่น้อง ไปใส่กันพี่น้องว่าจะเป็นยังไง ว่าเดี๋ยวจับกล้องมาพี่น้องเอามือถึง อันนั้นไปไหน มื้อแลงยังว่ากันพี่น้อง ติดตามตอนต่อไปพี่น้อง